เห็นไปแล้วเธอ <laughs> กว่าฉันจะหาเซตนี้มาได้นะคะ วันนี้มากับ combo set นะคะ ของชูก้านะคะชูกะ เอ๊ะฉันออกเสียงถูกไหม ผิดถูกขออภัยนะคะ <laughs> กับชูกะนะคะ D-Day The Movie นะคะ อันนี้เป็น combo set นะคะ339 บาทนะคะ1เซตจะมีป๊อปคอร์นนะคะ ซึ่งรสปาปริก้าก็ยังเป็นรสยอดนิยมของดิฉันอยู่ นั่งกินไปเรื่อยๆอร่อยดี ก็ได้กับ มากับน้ำนะคะอันนี้ นะคะ เป็น double wall นะคะเป็นแก้วแบบกันความเย็นด้วย นะคะ รสดี นี่ ดิฉันนี่ตามหามาเพราะว่าตอนเขาเป็น presale เนาะ ทีนี้ก็ลืมทำนู้นทำนี้เพลินแล้วก็ลืม มาได้เซตสุดท้ายนะคะ ที่ SFMBK นะคะไม่มีหลอดด้วยอันนี้หลอดแบบหลอดแยกนะไม่ได้หลอดจริงๆนะหลอดจริงของเขาไม่มี เหมือนเขาเอาตัวโชว์ให้ยังไงก็ไม่รู้แปลกๆ แต่น้องก็บอกเลยนะครับมันไม่มีหลอดโอเคไหมบอกเอามาเถอะค่ะโอเค นะคะอ่ะ ไม่รู้ว่าสาขาอื่นยังมีเหลือหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ก็ไปที่ SF ได้ทุกสาขานะคะ339 บาทนะคะได้ป๊อปคอร์น1ถังนะคะแล้วก็ เป็นตัวอันนี้นะคะเป็นแก้วแบบ double wall นะคะอีก1แก้วนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะวันนี้ดิฉันขออนุญาตนะจ๊ะ ไปหาอะไรกินก่อนละค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ see ya